เพลี้ยแป้งศัตรูพืชตัวร้ายที่มีมันสำปะหลังเป็นอาหาร เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังเป็นแมลงที่อยู่ในวง ซูโดคอกซิดีอันดับเฮมิปเทรา เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังที่พบระบาดในมันสำปะหลังณปัจจุบันมีการพบอย่างน้อยสี่ชนิดได้แก่ หนึ่ง เพลี้ยแป้งลาย ชื่อวิทยาศาสตร์เฟอริเชียเวอร์กาตาจุดสังเกตตัวเต็มวัยเพศเมียค่อนข้างยาวรี มีเส้นแป้งยาวหนึ่งคู่ทางส่วนท้าย หากแป้งด้านหลังหลุดออกจะมองเห็นจุดสีเข้มสองแถบทางด้านหลัง สอง เพลี้ยแป้งสีเทา หรือเพลี้ยแป้งแจ็คเบียส ชื่อวิทยาศาสตร์ Pseudococcus jackbiesle คล้ายกับชนิดแรกต่างกันที่ด้านข้างมีเส้นแป้งจำนวนมากรอบลำตัว สาม เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีเขียว ชื่อวิทยาศาสตร์ Phenacoccus mandarensis ตัวเต็มวัยเพศเมีย คล้ายรูปไข่มีสีเขียวอ่อน แตกต่างจากสองชนิดแรก คือมีเส้นแป้งด้านข้างสั้น และด้านหลังมีแป้งปกคลุมน้อย สี่ เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ชื่อวิทยาศาสตร์ Phenacoccus manihoti ตัวเต็มวัยเพศเมีย คล้ายรูปไข่มีสีชมพู และมีเส้นแป้งด้านข้างสั้น และด้านหลังมีแป้งปกคลุมน้อย ตัวเต็มวัยเพศเมียไม่มีปีก ตัวเต็มวัยเพศผู้มีปีกขนาดเล็กสั้นหนึ่งคู่ หรืออาจไม่มีปีก แต่เป็นเพียงส่วนน้อย การระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังนั้นมีมานานแล้ว แต่ยังไม่เคยสร้างความเสียหายที่รุนแรง แต่การมาของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ซึ่งเป็นแมลงศัตรูต่างถิ่น หลังจากที่เข้ามายังประเทศไทย เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เกิดการระบาด และสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง และแพร่ขยายเป็นวงกว้าง ตามแหล่งปลูกมันสำปะหลังสำคัญของประเทศ เช่น จังหวัดกำแพงเพชร ระยอง ชลบุรี สระแก้ว ปราจีนบุรี และจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจากที่คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จะมีผลผลิตจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านตัน ผลจากการระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ทำให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เพียง สิบเก้า ล้านตัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการส่งออกและเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นจึงเป็นสาเหตุสำคัญให้เกษตรกรกลุ่มที่ปลูกมันสำปะหลัง จะต้องคอยระวังการระบาดของเจ้าเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูเรื่อยมา เรามาทำความรู้จักวงจรชีวิตและลักษณะของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูในแต่ระยะว่าเป็นอย่างไร เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูสามารถขยายพันธุ์ได้โดยไม่อาศัยเพศ คือเพศเมียไม่จำเป็นต้องได้รับการผสมพันธุ์จากเพศผู้ โดยเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู มีวงจรชีวิตอยู่ สาม ระยะประกอบไปด้วย หนึ่ง ระยะไข่ สอง ระยะตัวอ่อน สาม ระยะตัวเต็มวัย ระยะไข่ประมาณ แปด วัน ไข่มีลักษณะเป็นฟองเล็กๆในถุง ไข่มีสีเหลืองอ่อนๆ มีลักษณะยาวรี มีใยคล้ายสำลีหุ้มไว้ และเมื่อใกล้ฟักไข่จะมีสีเข้มขึ้น จากนั้นตัวอ่อนจะลอกคราบจำนวน สาม ครั้ง ต่อมาในระยะตัวอ่อนนั้นจะแบ่งออกเป็น สาม วัยด้วยกัน ตัวอ่อนวัยที่หนึ่งจะมีลำตัวยาวรีสีเหลืองอ่อน เคลื่อนที่ได้ และสามารถมองเห็นขาหกขาได้อย่างชัดเจน อยู่ในช่วงวัยที่หนึ่งประมาณ สี่ วัน และลอกคราบเป็นวัยที่สอง ตัวอ่อนวัยที่สองจะไม่สามารถมองเห็นส่วนขา ตัวอ่อนระยะนี้จะเริ่มสร้างแป้งสีขาวปกคลุมลำตัว และอยู่ในช่วงวัยนี้ประมาณ สี่ วัน และจะเข้าสู่ตัวอ่อนวัยที่สามอีกประมาณ ห้า วัน จึงลอกคราบเป็นตัวเต็มวัย โดยวงจรชีวิตของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ตั้งแต่ระยะไข่จนเป็นตัวเต็มวัย จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้น และตัวเต็มวัยหนึ่งตัว สามารถวางไข่ได้มากถึง ห้าร้อย ฟอง ในส่วนของปัญหาการแพร่ระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลัง มักสร้างความเสียหายที่รุนแรง เนื่องมาจากเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังนั้น สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง จึงเคลื่อนย้ายไปตามส่วนต่างๆ บนต้นมันสำปะหลัง โดยมีมดเป็นพาหะนำเพลี้ยแป้งกระจายไปทั่วต้นมันสำปะหลัง และยังมีปัจจัยของกระแสลมที่สามารถพัดพาไข่และตัวอ่อนไปยังต้นอื่น หรือแม้แต่ติดไปกับเกษตรกร หรือเครื่องมือการเกษตรไปยังแปลงอื่นๆ อีกทั้งท่อนพันธุ์มันสำปะหลังก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักในการแพร่กระจายและเข้าทำลายผลผลิต เพลี้ยแป้งจะระบาดรุนแรงในฤดูแล้งมากกว่าฤดูฝน โดยช่วงที่ต้องระวังเป็นพิเศษ คือช่วงที่ฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน แปลงที่มีการระบาดรุนแรงสร้างความเสียหายต่อผลผลิตเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยลักษณะการสร้างความเสียหายต่อมันสำปะหลัง เพลี้ยแป้งจะดูดกินน้ำเลี้ยงตามส่วนต่างๆ เช่น ใบ ยอด และตาของมันสำปะหลัง เมื่ออาศัยส่วนต่างๆของมันสำปะหลังเป็นอาหารแล้ว เพลี้ยแป้งก็จะขับถ่ายมูลที่มีลักษณะเป็นของเหลวเหนียวออกมา เรียกว่ามูลหวาน โดยมูลหวานจะกลายเป็นที่อาศัยและอาหารอันเลิศรสของราดำ ซึ่งเมื่อราดำเจริญเติบโตจะส่งผลให้การสังเคราะห์แสงของมันสำปะหลังเกิดขึ้นได้ไม่เต็มที่ สำหรับต้นที่ยังอ่อนนั้น ยอดที่ถูกทำลายจะงอหงิกเป็นพุ่ม ส่งผลให้หัวมันสำปะหลังมีขนาดเล็ก และมีเปอร์เซ็นต์แป้งต่ำ หากมีการระบาดรุนแรง อาจทำให้ต้นมันสำปะหลังตาย หรือไม่สามารถสร้างหัวได้ มาถึงวิธีป้องกันและกำจัดเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังที่เราอยากจะแนะนำเกษตรกรทุกท่าน เรารวบรวมมาให้ทั้งหมด ห้า วิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่ง เกษตรกรควรไถและพรวนดินหลายๆ ครั้ง การทำแบบนี้จะช่วยลดปริมาณของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังที่อยู่ในดิน วิธีที่สอง ควรเลือกใช้ท่อนพันธุ์ที่สะอาด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าปราศจากเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังก่อนนำเข้าไปในแปลง วิธีที่สาม นำท่อนพันธุ์แช่ด้วยสารกำจัดแมลงประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ได้แก่ ไทอะมิโทแซม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตรา สี่ กรัม หรืออิมิดาโคพริด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตรา สี่ กรัม หรือไดโนทีฟูแรน สิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา สี่สิบ กรัม โดยเลือกใช้สารชนิดใดชนิดหนึ่งเท่านั้น ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร วิธีที่สี่ การใช้ศัตรูธรรมชาติเพื่อกำจัดเพลี้ยแป้งมันสำปะหลัง ได้แก่ แมลงช้างปีกใส แตนเบียนเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู และการอนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติชนิดอื่น เช่น ด้วงเต่าตัวห้ำ ผีเสื้อหางติ่งตัวห้ำ และแตนเบียนชนิดอื่นๆ โดยหลังจากที่ปล่อยศัตรูธรรมชาติลงในแปลง ให้งดใช้สารเคมีป้องกันกำจัดแมลง ฉีดพ่นลงในแปลงมันสำปะหลัง เพื่อให้เกิดการจัดการตามธรรมชาติของศัตรูพืช วิธีที่ห้า เกษตรกรควรสำรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อพบการระบาดให้ตัดยอดหรือถอนต้น และนำไปทำลายนอกแปลง และพ่นสารกำจัดแมลงบริเวณที่พบ รวมถึงบริเวณโดยรอบที่มีการระบาดทันที ซึ่งสารเคมีที่แนะนำได้แก่ ไทอะมิท็อกแซม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตรา สี่ กรัม หรืออิมิดาโคพริด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตรา สี่ กรัม หรือไดโนทีฟูแรน สิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา ยี่สิบ กรัม หรือโพรไทโอฟอส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา ห้าสิบ มิลลิลิตร โดยเลือกใช้สารชนิดใดชนิดหนึ่งเท่านั้น ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ปัญหาการแพร่ระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลัง ยังคงเป็นปัญหาที่เกษตรกรไทยยังต้องรับมืออยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวรับมืออย่างถูกวิธี จะช่วยลดการเกิดความเสียหายต่อผลผลิตได้อย่างยั่งยืน และยังคงมูลค่าของผลผลิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ส่งตรงถึงผู้บริโภค